กำลังมองหาจะซื้อคอนโดกันอยู่หรือเปล่าคะ แล้วรู้หรือยังว่าชอบคอนโด High Rise ตึกสูง หรือว่าคอนโด Low Rise ที่เป็นตึกเตี้ยดี อันนี้แล้วแต่รสนิยมความชอบส่วนตัวเลยนะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าเอ๊ะฉันตกลงฉันชอบอะไรยังไงดีอ่ะมาฟังทางนี้กันละกันป้าหมีมีข้อมูลมาฝากค่ะ เปรียบเทียบให้เห็นข้อแตกต่างหลักๆ ประเด็นหลักๆของคอนโด High Rise กับ Low Rise นะคะ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของ Location ค่ะ อันนี้แน่นอนว่าคอนโด High Rise เนี่ยเขากินขาดนะ เพราะว่าทำเลของเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะอยู่ริมถนนใหญ่โอ้โห อันนี้คือได้เรื่องของการเดินทางที่สะดวกสบายนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือว่าการใช้บริการขนส่งสาธารณะนะคะ ออกมาจากตัวอาคารปุ๊บ ก็เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงป้ายรถเมล์หรือบางโครงการนะ โอ้โห เด่นมากเลย เดินไม่กี่ก้าวเดินไม่กี่เมตร ก็ถึงรถไฟฟ้า โอ้โห อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการเดินทางที่สะดวกรวดเร็วของกรุงเทพมหานคร อ้าว แล้วคอนโด Low Rise ล่ะ แน่นอนค่ะ คอนโด Low Rise เนี่ยก็อาจจะต้องขยับเข้าไปอยู่ในซอย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งข้อกฎหมายแหละว่า อาคารสูง อาคารขนาดใหญ่ที่สูงเกินกว่า 23 เมตรขึ้นไปเนี่ยจะต้องอยู่ริมถนนที่มีความกว้างมากกว่า 10 เมตร นั่นก็คือถนนใหญ่นั่นเอง ส่วนอาคารที่เป็น Low Rise ก็คือต่ำกว่า 23 เมตรลงมาเนี่ยสามารถอยู่ติดถนนสาธารณะที่มีความกว้างไม่น้อยกว่า 6 เมตรได้ ซึ่งก็คือถนนในซอยต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทางเนี่ยในส่วนของคอนโด Low Rise ก็อาจจะเสียเปรียบอยู่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราออกจากโครงการมาเนี่ยกว่าจะถึงถนนใหญ่อาจจะต้องเจอกับ สภาพรถติดในซอยก่อนอ่ะเสียเวลามากขึ้นกว่าเดิม หรือ คนที่ไม่มีรถส่วนตัวใช้บริการขนส่งสาธารณะ ก็ต้องมีพี่วินก็ต้องมีบริการเรียกรถผ่านแอปต่างๆ เพื่อที่จะออกมาที่ถนนใหญ่ แล้วก็จะต่อรถเมล์จะต่อรถไฟฟ้าอันนั้นก็แล้วแต่โครงการที่เป็นคอนโด Low Rise อยู่ในซอยเนี่ย ถ้าเป็นซอยที่ สามารถมีทางเชื่อมทางลัดกับซอยอื่นๆ สามารถออกไปที่ถนนด้านหน้าก็ได้ ออกไปที่ถนนหลักด้านหลังด้านข้างก็ได้ อันนี้มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถมีทางเลี่ยงทางลัดในการเดินทางที่สะดวกสบายมากขึ้นก็ได้ ข้อที่ 2 ค่ะ ก็คือเรื่องของพื้นที่ส่วนกลาง แน่นอนละค่ะ ในส่วนของคอนโดมิเนียมที่เป็น High Rise ที่เป็นตึกสูงเนี่ยจำนวนยูนิตเขาเยอะใช่ไหม เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนกลางก็ต้องสอดคล้องกัน ก็ต้องมีเยอะกว่า แล้วก็ดูสวยงามอลังการมากกว่า แต่ว่าขณะเดียวกันนะคะ เรื่องของค่าใช้จ่าย ค่าส่วนกลางในแต่ละเดือนแต่ละปีที่ลูกบ้านจะต้องจ่ายเนี่ยด้วยความที่ เขามีจำนวนที่เยอะกว่าเนาะเพราะฉะนั้นตัวหารก็จะเยอะค่าส่วนกลางก็อาจจะไม่สูงมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของนิติบุคคลที่เข้ามาบริหารส่วนกลางถ้าเกิดว่าเป็นโครงการ High Rise เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้นิติบุคคลที่มีความเป็นมืออาชีพเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหารจัดการให้พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยมีความสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลามีความสวยงามดูแลรักษาเป็นอย่างดีก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินของอสังหาริมทรัพย์ของคอนโดมิเนียมแห่งนั้นๆได้เพิ่มมากขึ้นในขณะเดียวกันนะคะคอนโด Low Rise พื้นที่ส่วนกลางก็จะน้อยกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะถ้าพื้นที่ส่วนกลางเยอะเนี่ยจำนวนห้องที่น้อยกว่าอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหตัวหารน้อยคุณเอ้ยค่าส่วนกลางในแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยหนักหนาสาหัสเลยทีเดียวแหละแล้วโดยเฉพาะในส่วนของ Low Rise นะคะส่วนใหญ่ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลยมักจะเกิดปัญหาเรื่องที่จอดรถไม่เพียงพอนั่นเองอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ควรจะพิจารณานะสำหรับใครที่ใช้รถส่วนตัว อันนี้ต้องดูดีๆด้วยว่าที่จอดรถเนี่ยเขามีระบบการบริหารจัดการอย่างไงหรือว่าเขามีพื้นที่ด้านข้างที่เขาไปเช่าเพิ่มเติมแล้วเราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการจอดรถ เพิ่มเติมนอกเหนือจากค่าส่วนกลางเดือนละเท่าไหร่อันนี้ก็เอามาพิจารณาด้วยก็ได้ค่ะข้อต่อมาสำหรับการพิจารณานะคะก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็บรรยากาศในการอยู่อาศัยนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของคอนโดมิเนียมที่เป็น high-rise เป็นตึกสูงเนี่ยโอ้แน่นอนคุณได้วิวที่สวยงามแต่ว่าก็ต้องอยู่สูงจริงๆนะคะเพราะว่า อย่างน้อยเราอยู่ติดถนนใหญ่ใช่ไหม รถราเนี่ยจะวิ่งตลอดทั้งวี่ทั้งวันแล้วโดยเฉพาะตอนกลางคืนก็ยิ่งวิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วเสียงรบกวนจากเสียงรถเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะเพราะว่าเคยอยู่คอนโดมิเนียมที่อยู่ติดถนนใหญ่นะคะซึ่งตอนนั้นเราอยู่ไม่ได้สูงมากก็อยู่สักชั้น7ชั้น8โอ้โหคุณเอ๋ยตอนกลางคืนเนี่ยรถวิ่งฟู ฟูฟูคือไปอยู่แรกๆเนี่ยทำเอานอนไม่หลับอยู่เหมือนกันนะคืออันเนี้ยก็ต้องดูว่าวิธีแก้ไข เราจะเติมเป็นกระจก2ชั้นไหมในส่วนของห้องนอนที่บังเอิญมันอยู่ฝั่งที่อยู่ติดถนนใหญ่พอดีหรือว่ากระจกที่ระเบียงเป็นกระจก2ชั้นผนังของโครงการเขาทำผนัง2ชั้นไว้ให้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูนะคะหรือไม่ก็เลือกชั้นที่สูงสูงสูงขึ้นไปเพื่อที่ได้ ลดเสียงรบกวนจากรถราที่วิ่งอยู่บนถนนได้ แล้วนอกจากนี้เรื่องของสภาพแวดล้อมอื่นพื้นที่โดยรอบของโครงการ ไม่ว่าจะเป็น High Rise หรือ Low Rise มีส่วนสำคัญนะคะ อาจจะเคยได้ยินข่าวเนาะบางทีโครงการอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญทางศาสนา ซึ่งแน่นอนก็จะมีประเพณีมีงานอะไรต่างๆ ตามวาระที่อาจจะต้องมีเสียงดังที่สามารถรบกวนกับการพักอาศัยของเราได้ หรือว่าจะเป็นส่วนของพื้นที่ตลาดนัดขนาดใหญ่ โอ้โห อันนี้จะทำให้การอยู่อาศัยเนี่ย คือจะมีความพลุกพล่าน มีความจอแจทั้งเรื่องของรถรา ทั้งเรื่องของผู้คน ทั้งเรื่องของแสงสีเสียง กลิ่นควัน รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการแสดงคอนเสิร์ต การบันเทิงรื่นเริงต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามาตามวาระโอกาสของตลาดนั้นๆ ที่เขาจะเรียกคนเข้ามาให้มาใช้บริการของเขา สถานบันเทิงตอนกลางคืนอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า อันนี้ก็จะมีเรื่องของเสียงเรื่องของ การจราจรต่างๆ ในตอนกลางคืนเข้ามารบกวนได้ด้วยเหมือนกัน แล้วนอกจากนี้ในส่วนของคอนโดที่เป็น Low Rise นะคะ อันนี้ก็ยิ่งต้องดูเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตึกที่สูงมาก ก็จะอยู่ใน ขนาดความสูงที่ไล่เลี่ยกับเรานี่แหละข้างๆ เป็นอพาร์ตเมนต์ไหม เป็นหอพักไหม มุมมองของห้องเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ชิดเกินไปหรือเปล่าจนสูญเสียความเป็นส่วนตัว หรือว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยเป็นบ้านอยู่อาศัยทั่วไปอยู่แล้ว อันนี้ก็สบายใจได้ระดับหนึ่งว่าเราจะสามารถอยู่อาศัยได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น ส่วนในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ก็แน่นอนการอยู่ในคอนโดมิเนียม High Rise ซึ่งเป็นตึกสูงมีจำนวนยูนิตเยอะๆ มีเพื่อนบ้านเยอะๆเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบความคึกคักชอบความสนุกสนานเพลิดเพลินกับการใช้พื้นที่ส่วนกลางอะไรต่างๆ มากมาย แล้วก็รวมถึงเรื่องของการใช้ลิฟต์โดยสารด้วยในช่วงเวลาเร่งด่วนก็อาจจะต้องใช้เวลารอสักนิดนึง เพราะว่าคนก็ใช้เยอะ หรือว่าจะมีลิฟต์บางตัวที่เสีย จะมี จำนวนลิฟต์ที่ไม่เพียงพอไม่สมดุลกับจำนวนห้องพัก อันนี้ก็เป็นข้อที่จะต้องพิจารณาด้วยเหมือนกัน แล้วนอกจากนี้ในส่วนของคอนโดมิเนียม Low Rise นะคะ ตึกเตี้ยถ้าเกิดว่าอยู่ในทำเลที่ดีสภาพแวดล้อมก็ดีแล้วเนี่ยบรรยากาศในการอยู่อาศัยก็จะมีความเงียบสงบกว่า เพราะว่าจำนวนห้องน้อยกว่านั่นเอง ก็อันนี้ต้องเวทกันดูละค่ะว่าเราเป็นคนแนวไหนชอบประเภทไหนมากกว่ากัน แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของราคานั่นเอง แน่นอนว่าคอนโดมิเนียม High Rise ยิ่งสูงก็ยิ่งแพง ยิ่งอยู่ใกล้ถนนใหญ่ ติดถนนใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้าแค่ไหน ก็ยิ่งแพงด้วยเหมือนกัน ราคาจะสูงกว่าคอนโดมิเนียม Low Rise ที่อยู่ในซอยอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมอันเนี้ยแล้วแต่ budget ของแต่ละคน ความชอบของแต่ละคน ความคุ้มค่าของแต่ละคนที่คิดออกมาเนี่ย ให้น้ำหนักแต่ละอย่างไม่เท่ากันอยู่แล้ว อันนี้แล้วแต่ความพึงพอใจ แล้วก็ส่วนที่สำคัญมากๆจริงๆสำหรับการอยู่อาศัยในชีวิตจริงนะคะ เพื่อนบ้านค่ะ คอนโดของเราเพื่อนบ้านของเราคือใคร ห้องที่อยู่ทางขวา ห้องที่อยู่ทางซ้าย ห้องที่อยู่ข้างบน ห้องที่อยู่ข้างล่าง ทั้ง 4 ห้องนี้มีความสำคัญมากๆสำหรับการอยู่อาศัยที่สงบสุขในคอนโดมิเนียมของเรา ขอให้คุณโชคดีได้เพื่อนบ้านทั้ง 4 ทิศที่ดี ทุกคนเลย